ตอนนั้นปี 60พี่ป้อนนิพนธ์เรียกมาคุยครับฌอนมีเรื่องหนึ่งดีมึงชอบแน่ๆชื่อเรื่องสิเน่หาส่าหรีผมตกใจมากเลยอะผมตกใจมากว่าเฮ้ยเรื่องนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยคือเคยอ่านมาแล้วบทประพันธ์ของคุณหมอพงศกรเนี่ยซีรีส์ผ้าเนี่ยสิเน่หาส่าหรีถือว่าเป็นเรื่องแรกๆที่แกเขียนออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะแล้วก็ถือว่าเป็นบทประพันธ์ที่ทุกคนอ่ะเขาพูดว่าติด1 ใน 3ของซีรีส์ผ้าที่สนุกมากยังไม่รู้นะว่าใครเล่นบ้างบอกว่าเล่นครับ
ฌอนอ่านหนังสือของผมอยู่แล้ว เวลาเขาอ่านเขาจะมีคำถาม เขาไม่ได้อ่านแล้วเชื่อทั้งหมด เราก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วเขาพยายามจะเข้าใจและเป็นตัวละครนั้นจริงๆ รู้สึกว่าโอ้โหเขาทุ่มเทมาก
คุณจินดาโชติเนี่ย เราชอบนามสกุลเขา คุณจินดาโชติเนี่ยเป็นคนคิดอะไรลุ่มลึกจริงจัง แล้วเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยคือกีริช
คือ part ของตัวละครของพี่ฌอนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเทาๆรู้สึกว่าเขาจะแบบอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา
เพราะเขาคือเลือดผสม
จริงๆเขาคือเจ้าชายผู้เป็นพี่การเป็นพี่นั่นคือการที่จะได้ครองบัลลังก์แต่บังเอิญเขาเกิดจากหม่อมที่เป็นชาวต่างชาติ
มารักกับพ่อซึ่งเป็นกษัตริย์เมืองนี้เนี่ยความเป็นคนต่างแดนกันที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้รับการยอมรับ แทบจะไม่มีวรรณะอยู่ด้วยซ้ำ
ฉะนั้นการถูกปฏิบัติสถานะทางสังคมผมมันค่อนข้างอยู่ล่างมากนั่นคือความทุกข์ในใจที่แบกมาโดยตลอดว่าจริงๆฉันไม่ได้อยากเป็นเจ้าชายมงกุฎที่ฉันได้มันไม่ใช่มงกุฎทองอ่ะมันคือมงกุฎหนาม
position ของกีริชกับนวลเนื้อแก้วเหมือนกัน คือจะเป็นลมใต้ปีกให้น้อง แต่ในระหว่างที่เรา support เราสู้ทุกอย่างเพื่อน้องเราอะเราก็ต้องสู้กับตัวเองด้วยเพื่อที่จะไม่รักกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเธอต้องมาอยู่กับฉันที่เนี่ยเธอจะทุกข์แบบที่แม่ฉันเคยทุกข์
ความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เรื่องของความรวยและความฐานะปานกลางนะมันคือเรื่องของวรรณะ
เหมือนว่าความรักมันเป็นไปได้ยากเขาเลยเลือกทำตามหน้าที่แต่แน่นอนเมื่อมีอะไรมาสะกิดอ่ะมันก็เกิดความหวั่นไหวขึ้นเป็นธรรมดา
ก็จะแบบเห็นความแบบย้อยๆความในสายตาเขาบางอย่างที่เขาต้องซ่อนพยายามซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ ที่ทำทุกอย่างเพื่อมันตรา
ฉันทำเพื่อคนที่ฉันรักทั้งนั้น
ฉากที่เขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขารักกันแหละแต่นางเอกอยากได้ยินหน่อยพูดหน่อยได้ไหมและ moment ที่นางเอกบอกอยากจะได้ยินนะแต่เขาบอกด้วยสายตานะแต่เขาไม่พูดอ่ะโอ้โหมันแบบ เออว่ะ
ผมร้องไห้ กับกีริชเยอะรู้สึกแบบสงสารเห็นใจผมแค่อยากให้เขามีความสุขในสิ่งที่เขาอยากได้หรืออยากเป็น
เราต่างก็รักกัน สิ่งเดียวที่เราไม่ตายให้เธอคิดมองดูทุกอย่างและเธอจะเข้าใจ ทุกสิ่ง
นาฮาซาหลีเป็นหนึ่งผลงานที่ต่อให้ผมไม่ได้เล่นเป็นเจ้าชายกีริชถ้ามีบทอะไรมาที่อยู่ในเรื่องนี้ผมก็สนใจและผมก็ชอบทุกตัวละครนอกจากตัวละครที่ผมรับผมจะไม่บอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจยังไงหรือผมอินแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมรอคอยให้ทุกคนได้ดูแล้วผมว่ามันจะสร้างความทรงจำดีๆให้กับคุณผู้ชมทางช่องone31เป็นอย่างมากแน่ๆครับ